สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะ สอบ TOEIC นะครับหรือว่าพยายามที่จะอัพคะแนนให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่ทราบคะแนน TOEIC สามารถทำให้เราเข้าเรียนต่อก็ได้หรือเข้าทำงานในองค์กรที่เราต้องการได้นะครับตลอดจนสามารถช่วยให้ผู้ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยได้การโปรโมทได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นได้ด้วยนะครับในกรณีนี้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นได้ครับอยู่ที่เงื่อนไขขององค์กรนั้นๆนะครับ ศัพท์ TOEIC มันจะเกี่ยวข้องกับอังกฤษธุรกิจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการทำสัญญาครับ การตลาด การรับประกันครับการวางแผนธุรกิจนะครับการประชุมคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนะการ โต้ตอบด้วยอีเมลนะครับการโฆษณาครับการสัมภาษณ์งานนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยคือโดยรวมแล้วจะเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษทางธุรกิจนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาดูศัพท์ TOEIC ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำสัญญานะครับหรือ contract นะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกัน อันแรกนะครับคำว่า agreement นะครับ agreement แปลว่าข้อตกลงครับจะมี synonym ก็คือคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันนะครับใช้แทนกันได้ก็คือคำว่า mutual arrangement นะครับ contract ก็ได้ครับสัญญา คำต่อไปครับ assurance นะครับ assurance แปลว่า ประกันนะครับหรือรับรองตรงนี้ก็มี synonym ก็คือคำว่า guarantee นะครับหรือ confidence ก็ได้นะครับ cancellation ครับ cancellation นะครับ แปลว่ายกเลิกลบล้างนะครับก็คือ synonym ก็คือคำว่า stopping ก็ได้นะครับหรือ annulment ก็ได้ตรงนี้นะครับ annulment ต่อไปครับ determine นะฮะ determine แปลว่ากำหนด นะครับตัดสินกำหนดนะครับตั้งใจแน่ๆก็ได้ครับ synonym ของมันคือคำว่า find out นะฮะ influence คำต่อไปครับ engage นะครับ engage นะครับแปลว่าผูกมัดนะฮะเกี่ยวข้อง synonym ของมันก็คือ participate นะครับหรือ involve ก็ได้นะครับ establish นะครับ establish synonym ครับก็คือคำว่า institute permanently นะครับ institute permanently นะครับ to bring about ก็คือก่อขึ้นหรือ แปลว่าการสถาปนาขึ้นก่อตั้งขึ้นหรือเริ่มต้นขึ้นก็ได้นะครับ establish คำต่อไปครับ obligate นะครับ obligate แปลว่า ตกลงนะข้อตกลงข้อบังคับนะครับถ้าเป็นคำว่า obligation นะครับเป็นคำนามนั่นเองครับ obligatory นะครับเป็น adjective ครับ คำต่อไปครับคำว่า party นะครับ party แปลว่าพรรคการเมืองก็ได้ party งานเลี้ยงก็ได้ครับแต่ในกรณีที่เกี่ยวกับทางด้านอังกฤษธุรกิจเนี่ยมันน่าจะเป็นหมายความว่าเป็น พรรคพวกครับเป็นกลุ่มคนที่ทำธุรกิจในแวดวงเดียวกันนะครับ A person or group participating in action or plan the persons or size concerned in legal matter นะครับ คำต่อไปครับ provision นะครับ provision แปลว่าการจัดเตรียมนะครับ synonym ของมันก็คือ คำว่าตัวอย่างคำนี้แล้วกันนะครับ stipulation นะครับ stipulation นะครับแปลว่ากำหนดเงื่อนไขนะครับ คำต่อไปครับ resolve นะครับแก้ปัญหาลงมติตกลงใจนะครับ synonym ของมันก็คือคำว่า to deal with successfully นะครับ to declare นะครับ conviction สุดท้ายครับ specific นะครับ specific ตัวนี้แปลว่าระบุนะครับ พิเศษนะครับ synonym คือ particular นะครับ particular แปลว่าเจาะจงเป็นพิเศษเหมือนกันครับ คำศัพท์เหล่านี้ เราอาจจะไม่ได้เจอในห้องสอบทั้งหมดครับ แต่แน่นอนต้องได้เจอแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นการเกี่ยวกับอังกฤษธุรกิจ และอังกฤษธุรกิจก็เกี่ยวกับ TOEIC นะครับ ครั้งหน้าผมจะมานำเสนอศัพท์ TOEIC นะครับที่ใช้ในเรื่องของ Marketing นะครับในการตลาดนั่นเองนะครับ ทั้งหมดจะมีคำศัพท์ประมาณ 600 คำนะครับที่จะจัดเตรียมมาให้ในแต่ละส่วนครับ ขอบคุณที่ได้รับชมและก็รับฟังนะครับ หวังว่าจะประสบความสำเร็จกับการสอบครับ รับรองเรื่องของคำศัพท์ช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ